สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ พาหลานชายมาโรงพยาบาลศรีเชียงใหม่ครับ เพิ่นพาเพิ่นมาถอนฟันครับพาเพิ่นมาถอนฟัน เนื่องด้วยที่ว่าเพิ่นอายุ7 ขวบแล้วเนาะฟันน้ำนมมันก็เริ่มหลุดไปตามอายุขัย ของฟันน้ำนมนั่นแหละเด็กน้อยป.1 ป.2ครับฟันก็สิร่วงเอง แต่ทีนี้ของเพิ่นมันซ้อนแล้วแต่ทีนี้อันฟันเพิ่นยังบ่หลุดครับ
พิซซ่าก็หลุดแล้วสองซี่ตรงนี้
ไหนดูสิ
เข้าก่อน
ไปไหนมานี่ก่อนครับมานี่ก่อน เดี๋ยวรอให้ตาวัดความดันก่อน รอให้ตาวัดความดันก่อน ครับ บรรยากาศโรงพยาบาลครับ โรงพยาบาลอำเภอศรีเชียงใหม่ครับ ก็สิประมาณนี้แหละ กลัวไหมครับน้องกลัวไหมครับ ฮะฮัปเปอร์กลัวไหมไหนเอาฟันมาดูจริงๆ เอาฟันมาดู
เคยฉีด
ไม่ต้องเอามือไปจับครับไม่ต้องเอามือไปจับ เออใช่นะ
เคยฉีดยาชาแล้ว
ก็น่าจะเอาออกดีที่สุดแล้ว เอาจับไว้
เคยฉีด
ครับ ครับ วัดความดันแล้วเมื่อกี้นี่ก็ สูงเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้รับยาอยู่แต่ว่าก็ บ่ต้องตกอกตกใจหรอกเพราะว่ากินยาประจำอยู่ครับ ก็คนผู้สูงอายุก็สิประมาณนี้แหละครับ ก็สิประมาณนี้แหละ เพราะว่า หลอดเลือดนะครับหลอดเลือดของผู้สูงอายุมันก็ต้องมี ไขมัน เป็นเรื่องธรรมดาครับแต่ว่าก็ บ่ต้องตกใจครับ กินยาอยู่ <laughs> นี่พาหลานมา แผนกอันนี้ก่อนแผนกฟันก่อน แผนกฟันมันจะอยู่อีกหม่องนึงครับ เดินตรงไปเลยลูก เดินตรงไปเลยตรงขึ้นไปเลยครับ
เคยมาถอนอยู่
ใช่เอายื่นเลยลูก นี่มายื่นตรงนี้ตรงนี้ สวัสดีครับ ถอนฟันครับ ถอนฟันน้ำนมครับ เดี๋ยวเอาอ้าให้หมอดูหน่อยครับ สองเล่มบน สองเล่มล่างไปแล้ว โยก โยกแล้วก็เหยิน มันรู้สึกมันจะเกิดซ้อน น้ำหนักเท่าไหร่ไม่ได้ชั่งเอา มาชั่งก่อน น้ำหนักขึ้นแต่ชั่ง ดีครับ ไม่จ้ะ
ครับ สวัสดีครับพี่
ถอดรองเท้า
ไอ้ ผมรบกวนพี่พิมพ์ชื่อโรงทานไว้ผมเนี่ย ผมจะได้จำ
24.5 พาฮอปเปอร์มาถอนฟันน้ำนม
ชื่อโรงทานที่พี่จะรวม
24.5 24.5 ครับ ครับ
ครับ ครับ พิมพ์ไปแล้วนะครับ ครับ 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 ขอบคุณหลายๆ ครับ
กลัวไหมฮอปเปอร์ <laughs> มาอย่างตา
ถอนแข้ว
เนาะ อยู่ได้มาเฮาบ่โดนเนี่ยเนาะ แข้วผมก็มอสิเบิดปากเลย ทางฝ่ายแข้วโคบเอาไปเบิดเลยเด้นี่ ใครอยู่มันยังจงทางหน้าไว้ให้ยิ้มอยู่
ดูดิ อันนั้น อายุส่ำนี้แล้วพอแล้ว ได้กัน
<laughs> ใส่แข้วมานำกันแท้ๆ มันยังบ่อยู่นำเฮาเลยติ
บ่ว่าอันใดบ่แม่นของเฮา
เนาะ โวบ โอ้ เพิ่นบอกว่าคือมาเฮ็ดแข้วอันปลอมว่าซั่น โอ้ เป็นปานนี้ละสะดอก คนหลาย
หลาย มื้อนี้หลาย
วันจันทร์นำแน่
จันทร์หรืออังคารมื้อนี้
บ่แม่นวัน
อังคาร
วันจันทร์ครับ
แม่นบ่
เมื่อวานวันอาทิตย์ตลาดนัดอยู่ ครับ
เออ เออ แม่น บ่ได้เอาขยะไปเนาะ
<laughs>
คนมาแต่ละเที่ยว คนบ่หลายก็ดี
ครับ มันเป็นวันจันทร์นำแน่ล่ะจ้ะ นี่ก็เป็นบริการทันตกรรมจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8 โมงครึ่งถึง 4 โมงครึ่ง คลินิกเสาร์ 8 โมงครึ่งถึง 4 โมงครึ่งคือกัน ฝ่ายทันตสาธารณสุขครับ นี่โรงบาลศรีเชียงใหม่เพิ่นก็แยกมาอยู่ต่างหาก ฝ่ายหมอแข้วเพิ่นแยกมาอยู่ต่างหาก อันนี้หลานชายมื้ออื่นก็สิครบ 7 ปีเต็มเนาะ 7 ปีเต็มพรุ่งนี้เนาะ แต่แข้วก็ไปแล้ว ระหว่างนั่งรอทำฟันครับ ระหว่างนั่งรอคิวทำฟัน ทำใจลำบากบ่ คนถูกถอนฟัน เป็นไง ทำใจลำบากไหม คนโดนถอนฟัน หึ เปิ้ล <laughs> เดี๋ยวก็ไม่มีแล้วสองซี่นี่นะ อย่าไปจับมันเลย อย่าไปจับมันเลย <laughs> เดี๋ยวเราก็จะไม่มีมันแล้ว ฟันเราก็จะโหว่แล้วตรงเนี้ย ครับ หลังจากถอนฟันมาแล้วครับ มารับยา มารับยา ออกมาสวน ยื่นหรือยัง
ไม่มีคนอยู่
ไม่มีใครอยู่เหรอ ยื่นใบ ใบสั่งยา เอายื่นใส่เลย เจ้าหน้าที่ไปไหน ฮัปเปอร์ <laughs> ฮัปเปอร์ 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 เลขทะเบียน เจ้าหน้าที่พักเที่ยงบ่นี่ฮะ เจ้าหน้าที่พักเที่ยง มารอรับยา รับยาที่ห้องเวชระเบียนนะครับ ห้องเวชระเบียนครับ อันนี้ชำระเงินฝ่ายการเงินนะครับ ก็สิมารับยาได้ ส่วนไผสิมีสวัสดิการใดๆ ก็ค่อยคัดกรองไปจากห้องชำระเงินซะก่อนครับ จ่ายหรือบ่จ่ายเพิ่นจะเป็นคนบอกเองครับ ครับ ตอนนี้ได้ยาแล้ว อ่ะ เอาเก็บไว้ เอายาจับไว้ ไปเดินไปรถ เอาสมุดด้วย อ่ะ จับสมุด จับแน่นๆ ไปแล้วโรงพยาบาล โรงพยาบาล ออกมาแล้วโรงพยาบาล ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเนาะ ก็ได้ยาพาราน้ำมาขวดหนึ่งครับ ไปรับยาที่ห้องจ่ายยา ก็คือสิบ่ปวดหลายหรอกครับ เพราะว่าฟันมันก็จะหล่นโดยธรรมชาติมันอยู่แล้วครับ แต่เฮาก็อยากเอาออก เพราะว่าย้านมันเสียรูปในช่องปากนะครับ ครับ ไว้ว่าพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ